หนูอยากจะทราบว่าการรับประทานยาคุมกำเนิดบ่อยๆ มีผลดีหรือผลเสียอย่างไรบ้างคะ และทำไมคนที่มีลูกแล้วถึงรับประทานยาคุมกำเนิดทุกวันคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับว่ายาเม็ดคุมกำเนิดนี่ถ้ารับประทานไปนานๆรับประทานเป็นประจำจะเป็นอันตรายไหมนะครับคงต้องเรียนให้ทุกๆคนทราบรวมทั้งคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับว่ายาเม็ดคุมกำเนิดนั้นประกอบไปด้วยฮอร์โมนเพศหญิง2ชนิดคือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนะครับนั่นหมายถึงยาเม็ดคุมกำเนิดที่เขาเรียกว่ายาเม็ดคุมกำเนิดมาตรฐานซึ่งต้องรับประทานทุกวันครับต้องรับประทานทุกวันเพราะว่าในยาเม็ดคุมกำเนิดแต่ละเม็ดนั้นจะมีปริมาณฮอร์โมนน้อยที่สุดเท่าที่จะออกประสิทธิภาพได้ซึ่งแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าไม่มีการตกค้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารับประทานทุกวันในปริมาณที่น้อยๆเนี่ยมันก็พอใช้ไม่มีการตกค้างเป็นอันว่าอันตรายไหมครับ ก็ไม่อันตรายครับด้วยเหตุนี้แหละเขาจึงต้องรับประทานทุกวันเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้มีการตกไข่ ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดนี้เนี่ยจะมี21เม็ดกับ28เม็ดใช่ไหมครับพวกเราคงจะรู้นะครับ28เม็ดนั่นก็คืออีก7เม็ดที่เขาเติมเข้าไปจะเป็นวิตามินหรือว่าเป็นอาจจะเป็นแป้งเป็นอะไรก็ได้เพื่อที่จะทำให้มันเป็นวงจรประจำเดือนความจริงแล้ว21เม็ดพอแล้วพอรับประทาน21เม็ดเราก็รอประมาณสัก7วันประจำเดือนก็จะมาแต่บางคน นับไม่เป็นเขาก็เลยเติมเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น การรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดนี้ที่เราเรียกว่าเม็ดคุมกำเนิดชนิดรวมเนี่ยเป็นเรื่องที่ปลอดภัยสามารถรับประทานไปได้นาน และคนที่คลอดบุตรแล้วถ้าเกิดต้องการจะคุมกำเนิดโดยการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดก็ใช้ได้นานเป็นเวลา5ปีอย่างน้อยก็ใช้ให้5ปีนะครับซึ่งไม่อันตรายนี่สาวๆจะใช้ได้ไหม บางครั้งบางคราเนี่ยสาวๆจะมีโรคประจำตัวโรคอะไรครับปวดประจำเดือนใครปวดประจำเดือนยกมือสิครับ มีไหมครับไม่มีกันเลยเหรอโหกลุ่มนี้ดีจังเริ่มยกบ้างแล้วนะครับความจริงแล้วการปวดประจำเดือนเนี่ยเกิดจากการตกไข่ในสาวๆวัยรุ่นเนี่ย ทีนี้เวลาตกไข่ถ้าเกิดว่าเรากินยาแก้ปวดก็ไม่หายเราออกกำลังกายแล้วก็ไม่หายบางครั้งคุณหมออาจจะให้ยาเม็ดคุมกำเนิดเหมือนกันเพื่อที่จะทำให้ประจำเดือนนั้นไม่มีการตกไข่เราก็ไม่ปวดประจำเดือนอันนั้นคุณหมอก็ให้ไม่นานก็เป็นอันว่าไม่อันตราย